ถ้าเครียดไม่เลิก คุณเตรียมลงนรกได้เลยครับ ข้อแรกคือคุณจะโคตรแก่เร็ว คอลลาเจนเนี่ยต้องใช้โปรตีนและวิตามินซีในการสร้างขึ้นมา แต่เมื่อคุณเครียด ร่างกายจะสั่งลำดับความสำคัญใหม่ทันที ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยนะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณกำลังแต่งสวย ทาคิ้ว ทาปากอยู่บนห้องข้างบน และอยู่ดีๆ ผมวิ่งออกมา บอกว่าตอนนี้บ้านกำลังไฟไหม้ คุณจะทำยังไงครับ คุณจะนั่งแต่งสวยต่อไปหรือเปล่า ไม่ คุณจะต้องรีบวิ่งหนีลงมาข้างล่างอะดิ และตอนที่คุณวิ่งออกมานอกบ้านแล้ว คุณคิดว่าหน้าคุณจะมีสภาพยังไงครับ <laughs> ลิปสติกจากปากมันอาจจะอยู่บนหน้าผากก็ได้ <laughs> จากอายไลเนอร์ จากแป้งที่ทาแค่ตรงหน้าผาก อาจจะกลายเป็นทั่วหน้าแทน หน้าคุณจะเละไปเลยแหละครับ ความเครียดเองก็เหมือนกัน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเครียดเนี่ย ร่างกายจะหยุดสร้างของสวยงาม อย่างเช่นพวกเล็บ ผิวหรือผม และมันจะหันไปโฟกัสที่การเอาตัวรอดทันที และผลที่ตามมาคือ ผิวจะขาดออกซิเจน และเหี่ยวเร็วมากขึ้นครับ ข้อ สอง คุณจะอ้วนง่ายมาก อ้าวพี่ครับแค่เครียดแล้วมันเกี่ยวอะไรกับอ้วนครับเนี่ย ยิ่งคุณเครียด คุณจะยิ่งอยากกินของหวาน เพราะอินซูลินกำลังพุ่งสูง ไขมันจะถูกสะสมอยู่ที่พุงง่ายขึ้น เพราะงั้นพวกเครียดง่ายเนี่ยระวังกลายเป็นนักซูโม่โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ และข้อ สาม ภูมิคุ้มกันจะตก คุณจะป่วยง่ายขึ้น เพราะความเครียดจะกดภูมิคุ้มกันให้ต่ำลง คุณจะป่วยง่าย ติดเชื้อบ่อย และหายยากมาก และส่วนใครที่เป็นคนเครียดง่ายเนี่ย ผมเอาวิธีแก้ง่ายๆ สาม ข้อมาฝากครับ ข้อแรกคือหายใจลึกๆ วันละสามนาที ข้อ สอง คือออกไปรับแดดช่วงเช้าบ้าง และข้อ สาม คือโยนมือถือทิ้งไปซะหนึ่งชั่วโมงก่อนนอน